สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะพาไปเที่ยวกันที่ที่ชิลๆกันบ้างนะครับ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยเราพาไปสมบุกสมบันกันมาเยอะแล้ว ที่ที่เราจะพาไปกันในวันนี้นะครับ นั่นก็คือห้วยกุ๊บกั๊บนั่นเองนะครับ เป็น ที่ท่องเที่ยวที่ค่อนข้างจะฮิตติดลมบนมากเลยนะครับ ช่วงนี้ไม่ว่าใครๆก็ต้องพูดถึงที่นี่กันนะครับ ไปดูกันดีกว่าครับว่าการเดินทางไปห้วยกุ๊บกั๊บเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็สำหรับการมาห้วยกุ๊บกั๊บของเรานะครับ เราเลือกที่จะพักที่อยู่กับซีโฮมสเตย์นะครับ ซึ่งการมาเที่ยวห้วยกุ๊บกั๊บเนี่ยเราก็จะต้องขับรถมาจอดที่ตรงแถวๆเขาเรียกว่าแก่งกึด ผมไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมีรถของที่พักมารับเราเพื่อขับขึ้นไปยังห้วยกุ๊บกั๊บนั่นเองนะครับ ซึ่งทางขึ้นไปเนี่ยก็อย่างที่เห็นในวิดีโอเลยนะครับ ก็คือไม่แนะนำเลยจริงๆ ถ้าใครคิดว่าจะเอารถตัวเองขึ้นมานะ เพราะว่าก็ทางค่อนข้างโหดหินพอสมควรเลย แนะนำว่ามากับรถของโฮมสเตย์ดีที่สุดครับ ไม่เหนื่อยด้วย แต่ว่าถ้าใครแบบขับมอเตอร์ไซค์สายออฟโรดเงี้ยก็ อยากมันอยากสนุกก็ลองขับมาเองกันได้นะครับ ก็หลังจากเรานั่งหัวโยกลุยทางฝุ่นกันมาประมาณ 15-20 นาทีนะครับ ก็ ขึ้นมาถึงที่พัก อยู่กับซีโฮมสเตย์นะครับ บนห้วยกุบกับ ก็ใช้เวลาไม่นานมากนะครับ แต่ก็ ระบมไปหมดทั้งตัวเลย
ก็ วิวก็คุ้มกับที่ลำบากขึ้นมานะครับ
ต้องถอดรองเท้าเลยไหมคะ
ก็ถึงแล้วครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดู ในห้องที่พักนะครับ ก็ เสือมีแค่อารมณ์เสือผืนหมอนใบนะครับ มีปลั๊กไหมเนี่ย ไม่น่ามีอะไรเลย ไม่มีมีแค่ไฟ
มีแค่ไฟ ไฟก็ไม่มี
นี่ไงไฟ นี่คือสวิตช์ไฟ
ไม่เปิดด้วย
ยังไม่เปิดไฟให้มั้ง ก็ประมาณนี้ครับที่พักห้วยกุบกับนะครับ
เราใส่
ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หมู่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บกันแล้ว อุ้ยมีรถมาหลบก่อน ก็เหมือนบรรยากาศเหมือนแบบมาบ้าน ย่าบ้านยายสมัยเด็กๆของผมนะแบบบ้านนอกบ้านนอก
ใช่แต่อยู่บนเขา
แต่ว่าอากาศดีมากเย็นสบายนะครับ
ใช่
แต่คือทางมาเนี่ยตอนขึ้นมาเนี่ย ไม่แนะนำให้เอารถมาเองนะจริงๆเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ให้เอารถขึ้นมาเองได้แต่ว่าดูจากสภาพถนนแล้วแบบ อย่าเอารถมาทรมานเลยครับโหด
อืม
อารมณ์ประมาณเหมือนแบบทางขึ้นม่อนจองเลยนะ โหดประมาณนั้นเลย ก็เดี๋ยวผมจะเดิน เที่ยวไปเรื่อยแล้วกันว่าในหมู่บ้านนี้
เขาให้เดินได้ทั่วอยู่
มีอะไรบ้างเนาะ ก็นี่ไงก็คือแบบหมู่บ้าน ชาวเขา ก็ตอนนี้ เจอจุดชมวิวแล้วครับ จริงๆมันเป็นของ
อันนี้พี่นางโฮมสเตย์
ลานเป็นโฮมสเตย์ของพี่เก่งเขาแต่เราจะมาขอแอบถ่ายภาพนะครับ
ท่านเขาให้เดินเดินได้ เขาเดิน
เอาไปให้มันกับที่ขี้ดินเหรอ
หมดแล้ว เดี๋ยวมันจะมีจุดชมวิวของ อย่าบอกใครนะ
นะครับให้ค่านำทาง หมานำทางครับไปนำไป
ไปนำทาง ให้ค่านำทางแล้วไปเอ๊ะ ไป ไปนำทางแล้ว
ขาเจ็บนี่หว่า
ขาเป็นไรมา
ไปนำไป ก็ที่พักที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นคล้ายๆลักษณะคล้ายๆกันหมดนะก็คือเป็น บ้านแบบไม้ไผ่ต่อๆกันแล้วก็ มีระเบียงหน้าบ้านนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นทุ่งข้าวโพดหรือว่าอะไรวะเนี่ย สวยดี ถ่ายรูปมันจะสวยไกลๆนู้นก็มี
มาไกลเลยนะ มาไกลไปเปล่า
บ้าน พัก หลังนั้นนี่แบบ คือแบบส่วนตัวมากสวยด้วย น่ามาพักครับ เอ้าเราว่าไงไปไหนต่อ มีไหนเที่ยวอีก นี่เป็นหมานำทางนะครับเอานั่งเฉยเอานอนเลยครับ ให้ขนมไปไม่ไปไหนเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้เห็นไหม ที่นี่เขาใช้ระบบ ถ้าแบบอยู่ไม่ไกลมากเขาจะตะโกนคุยกันข้ามบ้านข้ามเขาไปเลยนะ คือตรงนี้มันเป็นเขาเปิดโลกมันเงียบเนาะเวลาตะโกนจากตรงนี้มันก็จะได้ยินถึงตรงนี้เลยก็ขี้เกียจเดินครับตะโกนคุยกันง่ายกว่าไม่เหนื่อย ให้มา
อุ้ย
นั่งรอเอาไปให้มันแล้วโอ้น่ารักเรียบร้อยนะครับต้องให้รางวัล
โอ้หน้าตาน่ารักมากเลยอ่ะ ขอมือนั่งลง นั่งแอะ <laughs> นั่งไม่เป็นใช่ไหมอ่ะอืม
เรียบร้อยได้ขนมไปอีกหนึ่งชิ้นนะครับ อร่อยสินะอยู่นี่เคยได้กินไหมเนี่ยฮะ
อืม
พอหมดแล้ว
หมดแล้ว
นี่ครับชาวสองล้อก็แว้นกันขึ้นมาน่าจะสนุกเลยนะครับ เพราะว่า ทางขึ้นมานี่ มันแน่นอนอ่ะรถอย่างนี้นี่คือน่าจะถูกใจกัน นี่ดอกไม้ตรงนี้น่าถ่ายรูปครับ เดินมาถ่ายรูปหน่อย ตรงนี้นะครับเป็นเซเว่นบนห้วยกุ๊บกั๊บนะครับ
เอ้ยมีเลรสหมึกย่างด้วย แต่สภาพแล้วไม่น่าจะขึ้นได้อันนี้ได้อะไร
ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีขนมกิน
จะหมดแล้วฮะ เดี๋ยวน้องใจเย็นๆ
<laughs> ดึงว่ะ <laughs>
เราพกแมวเลียมาให้แมวแต่ดูแมวแบบนึกว่าเป็นปลาทูหรือเปล่า
หิว หิวมันจากไหนวะเนี่ย นู่นตัวดำตัวดำ
อุ้ยน้องดำ เธอหมดที่เนี่ยแหละใช่ดิ
ไก่ก็มา ฮะ มึงกัดจนกูบีบไม่ได้แล้วเนี่ยมันเลอะหมดแล้วเนี่ย
กินไม่เป็นอ่ะดิ
อ่ะ ดูดเข้าไป
สำหรับกิจกรรมหลักๆที่เรามาห้วยกุ๊บกั๊บนะครับ นั่นก็คือการเดินตระเวนให้ขนมหมาและขนมแมวนะครับ ซึ่งถ้าใครเป็น คนรักสัตว์หรือว่าชอบหมาแมวเนี่ยน่าจะถูกใจมากๆ เพราะว่าที่เนี่ย มีน้องหมาน้องแมวให้เล่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ แล้วก็เป็นมิตรกันทุกตัวเลยครับ ใครที่จะมาก็อย่าลืมพกขนมติดไม้ติดมือมาให้น้องๆกันด้วยนะครับ
บอกเลยว่าไม่เอามา4 อัน
บ้านเรามีไหมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
บ้านเรามีแมวไหม
หลังจากเราเดินเล่นตระเวนให้ขนมหมาแมวกันจนทั่วแล้วนะครับ ก็ กลับมานั่งชิลดูวิวกันที่หน้าที่พักนะครับ ซึ่งบรรยากาศก็ตามที่เห็นในภาพเลยครับ ก็อากาศเย็นๆนั่งจิบเบียร์ ชิลๆนะครับ รอชมพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็ แน่นอนว่าอากาศเย็นๆแบบนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ มื้อค่ำวันนี้เราต้องเป็นหมูกระทะแน่นอนนะครับ ซึ่งก็จะมีบริการรวมอยู่ในค่าที่พักที่เราจ่ายไปแล้วเลยนะครับ นั่งกินหมูกระทะฟินๆท่ามกลาง อากาศที่ ผมคิดว่าวันนั้นน่ะ น่าจะประมาณ 10 องศาได้เลยนะครับ ก็ ฟินกันเลยทีเดียวนะครับ กินอิ่มก็นั่งดูดาวกันต่อได้ด้วยนะครับ ตรงหน้าที่พักของเรา
มันไหม้ เดี๋ยวมันเป็นเตาที่มันแบบดีๆไปกว่า
นี่นะครับที่นี่มี บริการแมวเป็นเพื่อนนอนนะครับ มาถึงในห้องเลยนะครับ โวยวาย <laughs> เอาไปออกไป โวยวายด้วยนะไม่ให้ออกอ่ะ
อยู่ตรงไหนวะ บ้านอยู่ไหนฮะ
ชื่ออะไรส้มส้ม ใช่ไหม ออกไปให้ออกแล้วอ่ะโอ้ยขนนุ่มมากเลย โอ้โหโอ้มันเละหมดแล้วเนี่ย
ปอย
<laughs> หิวโหยมาจากไหนเห็นไหมบอกแล้วว่าอย่าไปให้มัน โอ้ยหิวมันจากไหนเนาะดู กระจุยกระจายหมด
วะ เลียพื้นนี่
สำหรับบรรยากาศยามเช้านะครับ ก็ เป็นตามที่เขาล่ำลือกันนะครับ ว่าที่นี่เนี่ยทะเลหมอกอลังการมากๆเลยนะครับ ก็ นั่งดูทะเลหมอกจิบกาแฟ ทานอาหารเช้าชิลๆกันตรงหน้าระเบียงนะครับ ตรงที่พักของเรานั่นเองไม่ต้องเดินไปไหนเลยแค่ เปิดประตูออกจากห้องพักมา ก็เจอทะเลหมอกมารออยู่ตรงหน้าแล้วนะครับ บอกเลยว่ากินอะไรก็อร่อยถ้าวิวดีขนาดนี้เนี่ย ก็หลังจากเราทานอาหารเช้าเสร็จนั่งชิลๆกันไปจนถึงประมาณ 9 โมงกว่าๆนะครับ ก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้ว แต่ว่าสำหรับใครที่เป็นสาย trekking หรือสาย adventure เนี่ยอยากจะไป trekking ขึ้นไปผาสามเหลี่ยมก็ได้นะครับ สามารถแจ้งกับเจ้าของที่พักไว้ได้เลยนะครับ แต่ว่าก็อาจจะต้องตื่นเช้ากันนิดนึงแต่ทริปนี้เราขี้เกียจครับ เราขอมาชิลๆกัน นั่งดูวิวบรรยากาศยามเช้าแค่นี้ก็ฟินแล้วครับ ก็สำหรับท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ ขอลากันไปด้วย การนั่งรถลงจากห้วยกุ๊บกั๊บแล้วกันนะครับ ก็ ขึ้นมายังไงก็ต้องลงอย่างนั้นนะครับ ก็นั่งหัวโยกหัวแดงฝุ่นตลบกัน เหมือนเดิมเลยนะครับ เรียกได้ว่าถึงข้างล่างปุ๊บเนี่ยเอวเคล็ดกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าเราจะ พาไปเที่ยวที่ไหนกันอีกนะครับ ยังไงก็ ถ้าถูกใจชอบใจก็ ช่วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ